ผมเพิ่งได้กุฏิครับ ได้มาประมาณ สองสาม วัน แล้วก็เพิ่งได้นอนคนเดียวครับ นี่ฮะ พอปิดไฟมืดเนี่ยครับ มืดหมดเลยครับ อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆในกุฏิครับ นอนไม่หลับครับ ไม่เชิงกลัวผีนะครับ แต่มันเป็นแบบวังเวง ระแวง เหมือนจะกลัวผีนิดๆอยู่ครับ แล้วก็ฝัน ฝันร้ายด้วยครับ ฝันร้าย วันก่อนก็ฝันถึงกามราคะครับ ถัดมาเมื่อวานก็ฝันถึงหนีผีครับ แล้วก็สะดุ้งตื่นมาประมาณ สี่ห้า ทุ่ม ก็นอนไม่หลับเลยครับ เพราะมันมืด เมื่อวานนี้ก็เลยต้องได้เอาไฟฉายนะครับ เปิดเอาไว้ แล้วก็ทนไม่ไหว จนได้ต้องได้ลุกเปิดไฟนอนนะครับ ประมาณเที่ยงคืน แล้วตีหนึ่งก็ตื่นไปทำข้อวัดอยู่ที่ศาลาครับ แล้วก็ไปนั่งสมาธิตอนตีสอง สาธุครับ